อัตราการเผาไหม้ของ LUNC จะเพิ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าเนื่องจากชุมชน Terra Luna Classic ได้ผ่านข้อเสนอที่สำคัญ และโครงการหนึ่งได้เผาผลาญ LUNC หลายล้านรายการ เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาว พิเศษสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพชาวไทยวันนี้ทาง Bitget มีกิจกรรมแข่งขันเทรดฟิวเจอร์ประจำฤดูใบไม้ผลิร่วมเทรดและรับรางวัลสูงสุดถึง 60,000 USDT โดยอีเวนท์ที่ 1 ไต่อันดับปริมาณการเทรดฟิวเจอร์ผู้ใช้ 100 อันดับแรก รับส่วนแบ่งจาก pool สูงสุด 36,000 USDT อีเวนท์ที่ 2 ไต่อันดับอัตรา PNL 20 อันดับแรก รับส่วนแบ่งจาก pool สูงสุด 24,000 USDT และอีเวนท์ที่ 3 เข้าร่วมเพื่อรับส่วนแบ่ง 50 BGB จาก pool รางวัลทั้งหมด 50,000 BGB ด่วน 18 เมษายนถึง 19 พฤษภาคมนี้เท่านั้น เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าชุมชน Terra Luna Classic ได้ประกาศยินดีต้อนรับโครงการอื่นเข้าสู่เครือข่ายอัตโนมัติ ข้อเสนอการเปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์หลัก โดยข้อเสนอจะไม่เพียงแค่สร้างโปรเจกต์ใหม่นี้ในต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังให้โปรเจกต์อื่นๆ สามารถสร้างบนบล็อกเชน Terra Luna Classic ได้อีกด้วย โดยทางข้อเสนอที่ 11477 เพิ่ม Max Contract Size เพื่ออัปโหลดโค้ดที่ Terra Poker เสนอเพื่อเพิ่ม Key Cosmos Max Contract Size เป็น 819,200 จาก 614,400 ผ่านนั้น ซึ่งจะช่วยให้โปรโตคอลสามารถอัปโหลดสัญญาณเครือข่ายและสนับสนุนแคมเปญการเผาไหม้ของ LUNC ได้มากขึ้น โดยทาง Terra Poker ได้ทวีตในวันที่ 24 เมษายนชื่นชมชุมชนที่สนับสนุนโครงการเพื่อเปิดตัวในเครือข่าย Terra Classic โครงการจะให้บริการเกมโป๊กเกอร์กับ LUNC ในเร็วๆนี้ และสัญญาว่าจะเผา 10% ของค่าธรรมเนียมการแหลกที่สามารถรวบรวมได้ การปรับขนาดของสัญญาณจะไม่เพียงแต่ต้อนรับ Terra Poker เข้าสู่ระบบนิเวศของ Terra Classic แต่ยังอนุญาตให้โปรโตคอลอื่นเข้าร่วม และช่วยให้นักพัฒนาสร้างโซลูชันที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยข้อเสนอนี้ได้รับคะแนนเสียงโหวตเห็นชอบ 60%ในขณะที่ 31% โหวตว่าไม่และ 8% โหวตว่างดออกเสียง ความรู้สึกปัจจุบันในชุมชน LUNC เสนอว่าข้อเสนอจะเพิ่มอรรถรสประโยชน์ในห่วงโซ่ และเพิ่มการ burn LUNC ดังนั้นผู้ตรวจสอบความถูกต้องรายใหญ่จึงสนับสนุนโครงการเหล่านี้ ในขณะเดียวกันผู้ตรวจสอบความถูกต้อง Allnode ได้สนับสนุนข้อเสนอ 11479 ซึ่งเป็นข้อโต้แย้งโดยกลุ่มผู้พัฒนา Terra Rebel โดยส่งข้อเสนอให้ทุนสนับสนุนโทเค็น LUNC มูลค่ากว่า 27,593 ดอลลาร์สำหรับการเรียกใช้ Rebel Station เป็นระยะเวลา 3 เดือน นอกจากนี้โครงการอื่นบน Terra Classic ได้เผาผลาญ 11.79 ล้าน LUNC ในขณะที่ Terra Poker ตั้งเป้าที่จะ burn LUNC หลายล้านเหรียญ บางโปรเจกต์เช่น Cremation Coin ได้บริจาคให้กับการ burn LUNC จำนวนมากแล้ว โดยมีการ burn LUNC สุทธิกว่า 344 ล้าน ยิ่งไปกว่านั้น LUNC DAO ได้ burn โทเค็น 1.44 LUNC ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ burn รายสัปดาห์ โดยเครื่องมือตรวจสอบความถูกต้องได้เผาผลาญโทเค็น LUNC ไปแล้วกว่า 457 ล้านรายการ ณ เวลาปัจจุบันนี้ราคาของโทเค็น LUNC ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยแล้วนั้น ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.0038 บาท ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง ฝั่งของ MCDX เองตอนนี้ยังคงปราศจากสัญญาณของนักเก็งกำไร เรายังคงมองว่าแนวรับที่สำคัญของ LUNC นั้นอยู่ที่ 0.0035 บาท และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ